สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังช่องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ามื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้าทุกคนเนาะมื้อนี้แพรวาก็สิมาขอตอบคอมเมนต์ของ FC เนาะทุกคนทุกท่านที่เพิ่นได้คอมเมนต์ถามหลายเนาะว่าหลายคลิปมากๆเลยเนาะแพรวาอาจจะออกมาตอบช้าแหน่น้อยหนึ่งเนาะที่เพิ่นถามว่าแพรวาอยู่บ้านน่ะ อ่า มีน้ำกินอยู่บ่หรือว่าเพิ่นเห็นความแห้งแล้งหรือว่าการไปมายากเนาะทุกคน และการบ่อนน้ำที่แพรวาได้ลงไปหลิ้นนะเนาะก็คือแม่น้ำเซโดนนะนะทุกคนว่าอันนั้นบ่คือใช้กินอีหยังต่างๆนานาเนาะทุกคนแพรวาก็เลยจะมาขอตอบคอมเมนต์เนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ที่มีให้น้องแพรวาเด้อจ้าเนาะทุกการอ่ายอดไลค์ยอดแชร์ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้า แพรวาก็เลยอยากจะมาบอกว่าบ่อนที่แพรวาลงหลิ้นน้ำเนาะทุกคนคือเป็นบ่อนที่เอาไว้เฉพาะน้ำใช้เนาะแต่ส่วนน้ำกินนี่คือแพรวาบ่ได้มีน้ำกินที่แบบว่าดีเหมือนอาจจะเห็นบางคลิปหลายๆก่อนนั้นที่แพรวาเคยถามพ่อว่าถ้าว่าอ่าหรือว่าคนอยู่ทางบ้านเนาะว่าถ้าว่าของอยู่ทางเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่อยากให้แพรวาฝากกลับบ้านนี่แม่นหยัง เพิ่นก็จะบอกว่าอยากได้น้ำสะอาดเนาะทุกคน <laughs> อยากอยากได้น้ำสะอาดฝากกลับมา <laughs> โดยเฉพาะน้องสาวของแพรวาเนาะทุกคนก็คือมื้อหนึ่งอะไปย่างบิ๊กซีเนาะหรือว่าไปย่างห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งนี่แหละ เพิ่นบอกว่าเออซื้อข้าวซื้อข้าวสารไปให้พ่อกินได้นะเพิ่นว่าเนาะเห็นข้าวสวยแบบว่ามันหอมอิหยังต่างๆนานาแบบว่ามันกินแซ่บพอมาอยู่กับเจ้านายเลยพอเจ้านายหุงข้าวแล้วก็รู้สึกแบบว่ากินข้าวแซ่บอิหยังประมาณนี้ทุกคนมันหอมก็เลยอยากให้คนอยู่ทางบ้านกิน และสิ่งที่ทางบ้านอยากได้ก็คือ อยากได้หรือว่าอยากให้ลูกสาวที่อยู่ทางฝั่งไทยฝากไปให้ก็คือน้ำสะอาดนั่นเองเนาะทุกคน เป็นหยังถึงต้องอยากให้ฝากน้ำสะอาดกลับเมือเมืองลาวอ่ะทุกคนฟังอาจจะงงนะหรือว่าคนลาวฟังคือกันก็ยังงงนะทุกคนว่าเป็นหยังคือต้องอยากให้ฝากน้ำสะอาดอ่าทั้งที่อยู่บ้านเนาะน้ำสะอาดก็มีหลายๆยี่ห้อหลายๆบ่อนที่เพิ่นเอามาขายเนาะทุกคน แต่ประเด็นมันคือเวลาที่แพรวาจะข้ามไปซื้อเอาอยู่บ้านนะคือมันก็ไปยากมายากเนาะทุกคนเพราะว่าต้องข้ามน้ำข้ามเซและสิ่งสำคัญที่สุดคือมันก็แพงอ่ามันก็แพงเนาะทุกคนและประเด็นสำคัญที่สุดคือแพรวาบอกเลยว่าบ้านแพรวาเนาะทุกคนบ่มีน้ำกิน อันนี้คือเรื่องจริงบ่มีน้ำกินถ้าเราจะซื้อนี่เราจะซื้อเขานี่คือต้องรอนานท่าเฮิงอหลีเพื่อเขาจะมาส่งเนาะทุกคนน้ำเป็นตุกๆอ่ะก็มีอยู่ตุกใหญ่ๆเนาะทุกคนตุกละ ตุกใหญ่ๆที่แบบว่าเป็นตุกที่อ่าใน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 ทางฝั่งไทยเพิ่นใช้กันทั่วไปที่เอาไว้เฉพาะแบบว่าสวมลงไปแล้วก็กดน้ำกินน่ะเนาะทุกคนก็คือตุกหนึ่งก็ประมาณ เดี๋ยวนี้น่าสิได้ตุกละ สิบพันละปะ น่าจะประมาณสิบ สิบพันนะทุกคน ตุกหนึ่งละ สิบพัน ตุกหนึ่งก็คือตุกละยี่สิบบาทนั่นเองเนาะเพราะว่า ถ้าบ่อนอื่นอาจจะบ่ถึงบ่อนอื่นก็ประมาณ หกพัน กีบหรือว่า เจ็ดพัน แต่ว่าทางบ้านแพรวาจะ สิบพัน เพราะว่า มันแพงเนาะทุกคนแล้วก็มันก็มายากเนาะและการที่เราจะสั่งน้ำไปเราต้องสั่งเที่ยคือประมาณสิบห้าตุกขึ้นไป และในที่นี้หันถามว่าสิบห้าตุกขึ้นไปอ่ะเพิ่นมาส่งหันก็ต้องท่าเฮิงบางครั้งนี่แพรว่าอยู่บ้านเนาะถ้าเราสั่งน้ำแบบนั้นน่ะ น้ำเบิดนี่ก็ต้องท่าแล้วท่าอีกเนาะทุกคนก็จำเป็นได้ไปเอาน้ำสางมากินไปเอาน้ำสางไปเอาน้ำสางนี่ก็คือแปลว่าอยากจะบอกว่าต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะหมู่บ้าน หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก็คือเป็นหมู่บ้านของน้องบัวนี่นั่นเองเนาะทุกคนทุกคนอ่า เอฟ ซี ของแพรวาอ่าที่เพิ่นติดตามแพรวาอ่า ตั้งแต่ต้นเพิ่นอาจจะรู้ว่าน้องบัวนี่เนาะอ่าน้องบัวนี่ Channel นั่นเองนะทุกคนก็คือ บ้านของน้องบัวนี่นี่จะมี น้ำสางก็หรือเป็นก็เอิ้นว่าน้ำค่ำอ่าน้ำค่ำหรือว่าเป็นน้ำที่ออกบ่อและเป็นน้ำที่ใสมากๆเลยออกบ่อตลอดหน้าฝนหน้าแล้งแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่า คนในหมู่บ้านที่บ้านใกล้เรือนเคียงนะทุกคนต้องไป ตักเอาน้ำสาง อ่าใส่ใส่โอ่งหรือว่าใส่กระพุ้ยเพื่อที่จะมากินและที่เนี่ยครอบครัวของแพรวาก็เลยแบบว่าเออ ในเมื่อมันซื้อยากบ่เอิ้นบ่แม่นว่าแต่ครอบครัวของแพรวาหรือว่าคนในหมู่บ้านของแพรวาที่แบบว่า อ่าบ่ต้องรอน้ำที่จะให้เขามาส่งมาหยังให้นะทุกคนถ้าเราซื้อเขาก็ตุกละ สิบพัน เนาะหรือว่าบางคนบางท่านที่เพิ่นแบบว่า บ่พอจะได้ซื้อนะทุกคนหรือว่าบ่มีเงินบ่มีหยังก็จำเป็นต้องพากันไปเอาน้ำสางเพื่อที่จะมากินน่ะ เพื่อที่จะมากินและก็ส่วนน้ำใช้ก็คือออกขึ้นมาจากน้ำเซแต่ว่าน้ำกินน่ะก็ต้องไปเอาอีกบ้านอื่นบอกเลยว่าบ้านแพรวาบ่มีน้ำกินเนาะทุกคนมีอ่าหลายๆคนหลายๆคนอยู่ว่าเพิ่นเคยคิดว่าอยากจะเฮ็ดโรงงานขายน้ำ แต่ว่าเราจะคำนึงเบิ่งว่าเฮ็ดโรงงานขายน้ำอยู่บ้านนี่ ทุกขับอ่ายามแล้งนี่บอกเลยว่าขายดีมากๆเพราะว่าน้ำน้ำช่วงยามแล้งนี่จะขายดีสุดๆน้ำอยู่บ้านแพรวาน่ะ เป็นน้ำกินกับน้ำน้ำก้อนหรือว่าน้ำแข็งนี่จะขายดีมากๆแต่ว่ามันช่วงแค่เฉพาะเดือนเมษาที่ขายดีเพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะทุกคนคนก็ออกเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแหละก็สิกินน้ำดูกินน้ำดูแล้วก็กินน้ำบ่อยกินน้ำเย็นทั้งน้ำเย็นน้ำหยังก็สิกินดูแล้วมันนี่ ก็เลยเฮ็ดแบบว่าคนบ่ค่อยเอามาส่งนำหรือว่าบวกกับการที่เพิ่นไปส่งบ่อนอื่นและการที่จะเอามาส่งบ้านแพรวานี่ คือบ้านแพรวามันเป็นบ้านน้อยทุกคนถ้าสิเอามาส่งนี่มันก็ยาก เพิ่นก็เลยบ่ได้เอามาส่งก็เลยแบบเออต่างคนต่างเพิ่นบ่เอามาส่งเพิ่นบ่มาขายให้ก็เลยจำเป็นต้องพากันไปกินน้ำสางหรือว่าน้ำออกบ่อเนาะ และก็การที่ไปเอาน้ำออกบ่อนี่ก็ใช้เวลาดนและเฮาก็ต้องใช้รถอ่ารถอีแตน รถอีแตนหรือว่ารถไถนาแล้วก็เอากระพุ้ยเนาะกระพุ้ยยางอะนะทุกคนเอากระพุ้ยยางอันใส่รถอีแตนไปแล้วก็ไปตักเอา และมันถามว่ามันใสบ่ใสทุกคนใสคือกันกับน้ำฝนนี่แหละใสมากๆเลยอันนั้นคือเป็นหมู่บ้านของหนองบัวนี่เนาะที่เพิ่นแบบว่า อ่าได้บริจาคน้ำเขาเอิ้นว่าน้ำสางบ่อค่ำเนาะโอ้ยแพรว่าก็ยังโชคดีมากๆเลยแบบว่า น้ำกินน่ะบ่ได้ซื้อเพราะว่าต้องไปเอาต้องกินน้ำสาง ก็เลยเป็นเหตุผลที่พ่อเพิ่นบอกว่าสิ่งของที่อยากให้ฝากมาอยู่ทางฝั่งไทยคืออยากให้ฝากน้ำสะอาดนะทุกคนเพราะว่ามันถูกถ้าเฮาไปซื้อน้ำแบบว่าสะอาดอยู่ทางบ้านนี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันแพงเนาะบริษัทที่ว่าเฮ็ดน้ำขายบัดนี้ก็ในตัวเมืองอะมันก็บ่แพงทุกคนแต่ว่าอยู่บ้านนอกมันก็แพงเนาะ ในตัว แบบน้ำสะอาดตุกใหญ่ๆนี่แหละเนาะกระตุก เนาะแพรว่าจะให้เบิ่งเนาะทุกคนก็คือน้ำสะอาดตุกใหญ่ส่ำนี้แหละก็คืออยู่บ้านนะเขาสิขายตุกละสิบ อ่าบ่แม่นตุกละ สิบพันนะทุกคนตุกหนึ่งหันก็ประมาณ อ่า เท่าใดสิบกว่าบาทนี่แหละเนาะ เจ็ดแปดพันติ เดี๋ยวนี้เนาะทุกคนเพราะว่า ถ้าว่าเฮาเข้าไปขายอยู่บ้านฮะ ก็คือแบบว่า ถ้าเฮาขายอยู่อยู่บ้านหันเขาก็สิขายประมาณ แปดพัน หรือ เก้าพัน บาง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 ร้านก็สิขายสิบก็แล้วแต่เพิ่นก็สิเว้าไปตามราคาเนาะทุกคนแต่ว่าถ้าเฮาไปซื้ออยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ในเมืองแท้ๆหันก็บ่ถึงตุกละ สิบพัน เนาะก็อาจสิอยู่ในประมาณ ห้าพัน หรือหยังต่างๆก็คือขวดน้ำประมาณเท่านี้เนาะแพรว่าให้เบิ่งเนาะว่าอยู่บ้านเขาขายน้ำแต่ว่าถ้าไปว่าเป็นน้ำแบบว่าบ่ธรรมดาบ่แม่นน้ำสะอาดหันก็สิส่ำแบบว่าเฮา อ่ะก็สิใหญ่ อันหนึ่งหันก็คือแบบว่าเป็นขวดใหญ่ๆเพิ่นก็สิแบบ ขายตุกละสิบเลยอันนั้นก็คือมาส่งฮอดบ้านแต่ว่าที่เนี่ยมันต้องท่าเฮิงท่าเฮิงมากๆรอยากมากๆเลยเนาะทุกคนก็เลยบอกว่าบ้านแพรวานั้นบ่มีน้ำกินแต่น้ำใช้นี่คือมีแต่น้ำกินบ่มี เพราะว่าและน้ำก็จะขายดีเฉพาะหน้าแล้งเพราะว่าหน้าฝนนี่ คนอยู่ทางบ้านแพรวาเพิ่นจะกินน้ำฝนเนาะทุกคนเพิ่นก็จะเอากระพุ้ยเอาเอากระพุ้ยเอาอ่าโอ่งเอาหยังมาโต่งน้ำที่ตกลงมาจากหลังคาหรือว่าตกลงมาจากท้องฟ้าเนาะกินน้ำฝนตกลงมาใส่สังกะสีแล้วก็สิโต่งเอาคือเก็บไว้กินนั่นเองและปัจจุบันนี้แพรวาก็บ่ได้ซื้อน้ำเพราะว่าบ่มีไผไปส่งเนาะทุกคนเพราะว่า เพิ่นเขาบอกว่ามันไกลพอไปส่งแล้วคนเอาแค่ซาว สามสิบตุกนี่ หรือว่าเฮือนหนึ่งนี่ทุกคนเอาแค่สิบตุกหรือว่าอันนั้นเขาไปส่งสี่ห้าสิบ อ่าคนนี่หรือว่าสี่ห้าสิบตุกนี่บ่คุ้มเป็นหยังคือบ่คุ้มสมมุติว่าสี่ห้าสิบตุกเนาะสิบตุกนี่ก็ประมาณ ตุกละสิบพันเนาะทุกคนสิบตุกก็สี่สิบพัน หรือเปล่าบ่แม่นเนาะทุกคนสิบตุกก็สี่แสนบัดนี้ก็คือแบบว่ารถหันมันก็สิเป็นมันก็บ่ได้สามารถที่จะเอาไปหลายและบัดนี้การที่เพิ่นข้ามมาทุกคนข้ามมาจาก จากในเมืองเพื่อสิมาส่งน้ำบ้านแพรวาคือเพิ่นต้องเสียค่าข้ามน้ำข้ามหยังนั้นคือไปกลับก็สองแสนน่ะนะทุกคนเพิ่นก็เลยบอกว่ามันยากและค่าน้ำมันอีกและก็เพื่อสิมาบ้านแพรวาอีกมันไกลเนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่า เพื่อสิมาบ้านแพรวาได้ขี้ฝุ่นไงกลุ่มเนาะทุกคนพอขี้ฝุ่นไงแล้วก็เอาน้ำมาส่งลูกค้าก็โอ้ยกระตุกน้ำกระตุกหยังก็ขี้ดินขี้ฝุ่นเข้าไปเบิดกับลูกค้าก็ ตินะทุกคนก็เลยต่างพายต่างแบบว่าเออ แยกย้ายกันไปซะก็เลยบ่ได้เอามาส่งก็เลยจำเป็นต้องไปกินน้ำสางแต่ก็น้ำสางก็เป็นน้ำที่ใสอ่าสะอาดบริสุทธิ์ทุกคนเพราะว่าบ่มีไผที่จะไปอันนี้เลยคือเพิ่นเอาไว้เฉพาะกินโดยเฉพาะและเป็นน้ำบ่อคำ ที่ออกมาใหม่ๆเนาะทุกคนแพรว่าแบบเสียเสียโอกาสมากๆเลยที่แพรว่าได้ไปเที่ยววัดป่าครั้งหนึ่งเนาะที่แพรว่าจะเอาคลิปลงอ่ะก่อนที่แพรว่าจะกลับมา แต่แพรว่าบ่ได้ไปถ่ายอ่าตรง ใส่หล่อเลี้ยงชีวิตของแพรวาและคนในครอบครัวของแพรวาและคนในหมู่บ้านของแพรวานั่นเองนะทุกคนเนาะก็นี่แหละคือแพรวาอยากจะเล่าเนาะว่าอ่าคนทางฝั่งลาวในหมู่บ้านแพรวาเพิ่นต้องการอิหยังก็คือต้องการอยากจะมีน้ำสะอาดดื่มนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าเรื่องน้ำดื่มนี่เป็นสิ่งที่ปัญหาใหญ่เลยสำหรับสำหรับบ้านแพรวาเนาะเพราะว่าน้ำมันน้ำบ่มีจะกินนะทุกคนเฮาต้องไปเอาบ่อนไกลอีหลีเพื่อจะไปได้นี่ก็ เบิดมื้อเว้าง่ายซะเบิดมื้อเพราะว่าเราต้องคอยขี่รถอีแตนมาเนาะคันคันเราขี่แฮงก็บ่ได้เพราะว่านั่นก็คือเรื่องเล่าทั้งเบิดเนาะที่แพรว่าอยากจะเอาเอามาเล่าให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังเนาะที่เพิ่นก็ถามมาหลายว่าในความแห้งแล้งแบบนี้อยู่ลาวมีน้ำกินบ่อิหยังประมาณนี้นะทุกคนเฉพาะเฉพาะบ้านแพรวานะแพรวาก็บอกเลยว่าในบ้านแพรวานี่คือยากมากๆเนาะทุกคนเพราะว่ายากจริงๆแหละ อันนี้ก็คือแบบว่าถ้าลงทุนที่จะไปเฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังหันเฮาก็ต้องเบิ่งว่ากำไรมันจะได้หรือบ่เพราะว่าการที่ลงทุนที่จะเฮ็ดน้ำอ่ะมันต้องใช้เงินประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทหรือว่าสูงสุดก็คือห้าแสนต่ำสุดก็ประมาณสี่แสนบาทนั่นเอง และน้ำนี่เฮาก็จะขายได้แค่เฉพาะยามแล้งเพราะว่ายามฝนคนก็บ่นิยมซื้อเนาะเพิ่นก็ต้องกินน้ำฝนกันอยู่แล้วนะทุกคนก็คือแบบเออมันก็เป็นปัญหาระดับหนึ่งมากๆเลยสำหรับหมู่บ้านแพรวา โอเคเนาะจ้าทุกคนคลิปนี้พี่นี้แพรวาก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยด้วยทั้งต่างประเทศเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ มักคลิปนี้เนาะทุกคนได้รับชมรับฟังไปแล้วมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้าเพื่อสิได้ ฮู้เนาะว่า FC มีความคิดเห็นอะไรจ้าไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ